พี่หนูปวดท้องขี้อ่ะ
เออเดี๋ยวกางเต็นท์ห้องน้ำให้แป๊บนึงเออรอแป๊บนึงนะเฮียเขามีงานอะไรกันวะ
เฮ้ย เฮียคนมองเต็มเลย
มีงานอะไรกันวะ
มองอะไรกันวะ
ผมเพิ่งออก เอ้ครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว อันนี้นัดไว้สามทุ่มนะ นี่มันมาสามทุ่มครึ่ง
นัดที่สามทุ่ม
โอเค นัดไว้สามทุ่ม
ตอนนี้
ตอนนี้สามทุ่มครึ่ง เพิ่งจะโผล่ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงโอ้โห
นาฬิกามัน
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
นาฬิกามันหยุดเดินไปแป๊บหนึ่งครับไม่ใช่
นาฬิกาจุดเดิมโอ้โหมีสาวๆมาด้วยแต่งหน้ามาเหรอเนี่ย
อ๋อ
แต่งหน้าอยู่ครึ่งชั่วโมง
แต่งหน้าครึ่งชั่วโมง โอ้
นิสัย
อ่าสวัสดีครับวันนี้ Navigator ไปไหนวะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปสระบุรี
ไปที่ไหนอะ
สระบุรีไง
ไอ้เหี้ยมันคือที่ไหน
สระบุรีไง
มันชื่อสถานที่ว่าอะไร
แม่งไปยังไม่รู้เลย
Jeep Camp
เออไปงานอะไรไปงานอะไรไปงานอะไรวะ
อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
เกซี่คาเฟ่มานะคะพรุ่งนี้เจอกันกับ
เออไปดูไปดู ไปดูแกสซี่คาเฟ่กัน
ลูกน้องกู
อะไรวะ เป็นไงครับวันนี้ มันยังไง
กราบกราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่ทุกท่านนะ ขอโทษที่มาสายครับ
แม่งเพิ่งมาถึงด้วย โอ้ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยที่สระบุรีกันดีกว่าไปดูแกสซี่คาเฟ่แล้วก็วงอะไรอีกวะคณะขวัญใจ
อภิรมอภิรม
เออ อภิรมโอ้มีมีหลายวง
จำได้แค่สองอัน
จำได้แค่สองวง แล้วก็จากนั้นก็ภาพตัดป๋องกระป๋องไม่ได้คุณภาพปะเนี่ยเนี่ยดูดิกระป๋องบู้ครับ
มันไปบู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูทำตก ไอ้เหี้ยไอ้ไฟเอาละ
กินเลย
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยเอาไป
อะ
เละหมด
เหี้ย
เอาทำอะไรเนี่ยรถกู ไปไกลๆดิ
สวยเลยเทน
กินเลยยกดิ
ยกไม่ได้ดิแม่งแม่งไม่เย็น
โอ้โหได้เย็น
เออเมื่อกี้มาไม่ทัน
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา
มี มี ช็อต กูว่าแม่งเมาอะ
วง ส่วนฉันชอบเธอคนนี้
กูว่าแม่งเมา
ที่เธอเป็น
ขอเบส
อันนี้ไปแลกที่ไหนวะ
ออกไปยืนมองฟ้าแล้วพูดจากับสายลมบอกเธอให้ที
เฮียเขามีงานอะไรกันวะ
ยี่คนมองเต็มเลย
เขามีงานอะไรกันวะ
มองอะไรกันวะ
มึงออกมึงออกจากบ้าน
อันนี้อันนี้สองคนนี่ต่างแล้วใช่ไหมฮะ
ต่างแล้ว
เริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ไอ้กลุ่มนั้นเฮ้ย
หันมามองปุ๊บ
ไอ้เหี้ยแม่งหันมามองคนเยอะเลยไอ้กลุ่มนั้นเฮ้ย
มันแปลกตรงไหนผมก็มองอะไรกัน
เออไม่เคยเห็นคนอาบน้ำไงวะ
แพนแพนก็ไม่ทันเลย
ฉันสิคนบ้า ในหมวดหมู่แห่งความงดงาม ใครจะบัญญัติไว้ก็ตาม
วันนี้มาวะเนี่ย
แต่หนึ่งในนั้น คือฉันมันอยากไว้ ลม ที่ผ่านและพัด เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย เธอไม่เคยไม่เคยจะรักฉันทั้งทั้งที่ฉันนั้นรักเธอ ใจไฟบอก ออกไปยืนมองฟ้าแล้วพูดจากับสายลมบอกเธอให้ที
ฤดูกาลกำลังจะพัดผ่าน พัดพายุที่มีออกไป แต่ไม่ได้พัด แค่ลมพัดไป แต่เอาเธอไป จากฉันได้รู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อยต้องเจ็บเท่าไร จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย ใจยัง ยืนยันขอรักต่อไป เกิดมา ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป
แล้วความรักที่มันคง จะมีจริงไหม เปรียบดังแสงสว่างสาดแสงไกล มันก็ยังมืดลง ไม่คง และเธอคือ